สมเด็จพระสังฆราชคิริลประมุขแห่งคริสตจักรนิกายออร์โธดอกซ์ของรัสเซียได้เรียกร้องให้กองกำลังของทั้งรัสเซียและยูเครนยุติความเป็นปรปักษ์ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสออร์โธดอกซ์ที่ต่างฉลองวันหยุดตามประเพณีในวันที่ เจ็ด มกราคม ในแถลงการระบุว่าพระองค์ในฐานะสมเด็จพระสังฆราชแห่งมอสโกและชาวรัสเซียทั้งปวงขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งภายในหยุดยิงและพักรบคริสต์มาสตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ หก มกราคมไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ เจ็ด มกราคมเพื่อให้คริสตชนออร์โธดอกซ์ได้ประกอบพิธีทางศาสนาในวันก่อนคริสต์มาสและวันแห่งการประสูติของพระเยซูคำเรียกร้องดังกล่าวมีขึ้นในขณะที่คริสตจักรออร์โธดอกซ์แห่งยูเครนประกาศเมื่อวันพุธว่าประมุขจะจัดพิธีคริสต์มาสในเคียฟเปเชอร์สลาฟลาซึ่งเป็นอารามหลักของประเทศการประกาศดังกล่าวก่อให้เกิดความไม่พอใจจากชาวคริสต์ออร์โธดอกซ์ของยูเครนซึ่งเป็นกลุ่มศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศซึ่งในอดีตมีความเกี่ยวข้องกับมอสโก ในถ้อยแถลงต่อสื่อยูเครนหน่วยข่าวกรองของคริสตจักรออร์โธดอกซ์ยูเครนประณามว่าเป็นความอัปยศอย่างใหญ่หลวงสำหรับประเทศ ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวว่าสภาความมั่นคงและกระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้รัฐบาลเสนอร่างกฎหมายต่อรัฐสภาเรื่องห้ามองค์กรทางศาสนาที่เกี่ยวข้องกับศูนย์กลางอิทธิพลในรัสเซียดำเนินกิจกรรมในยูเครนเจ้าหน้าที่สภาความมั่นคงแห่งชาติจะเพิ่มความเข้มข้นในการใช้มาตรการจำแนกและตอบโต้หน่วยราชการลับของรัสเซียที่ดำเนินกิจกรรมล้มล้างกับแวดวงศาสนาในยูเครน ยูเครนอยู่ภายใต้อิทธิพลทางศาสนาของรัสเซียมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ต่อมาคริสตจักรออร์โธดอกซ์ของยูเครนได้แยกตัวจากคริสตจักรออร์โธดอกซ์ของรัสเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื่องจากรัสเซียผนวกคาบสมุทรไครเมียในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และสนับสนุนกลุ่มแยกดินแดนในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครน จากนั้นก็ได้ตัดสัมพันธ์ในเดือนพฤษภาคมปีนี้เพราะสงครามในยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ขณะที่ประมุขแห่งคริสตจักรออร์โธดอกซ์ของรัสเซียพระชนมายุ เจ็ดสิบหก พรรษาส่งอวยพรประธานาธิบดีปูตินเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบ ปีเมื่อเดือนตุลาคมว่าพระเจ้าทรงมอบหมายให้ปูตินเป็นผู้ปกครองทรงสนับสนุนประธานาธิบดีปูตินและการทำสงครามในยูเครนทรงอวยพรทหารรัสเซียที่ไปรบในยูเครนและทรงเทศต่อต้านตะวันตกและยูเครน อย่างไรก็ตามเมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคมเดมิทรี เพสคอฟโฆษกประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่ารัสเซียไม่ได้รับข้อเสนอดังกล่าว และหัวข้อนี้ไม่ได้อยู่วาระการประชุม ซึ่งขณะนั้นผู้นำยูเครนกล่าวว่ารัสเซียควรเริ่มถอนกำลังทหารออกจากยูเครนก่อนถึงช่วงคริสต์มาสเพื่อไปสู่กระบวนการยุติปัญหาความขัดแย้ง แต่รัฐบาลรัสเซียได้ออกมาปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวของยูเครนในทันที โดยระบุว่าหากจะทำเช่นนั้น ยูเครนจะต้องยอมรับการสูญเสียดินแดนที่ถูกยึดให้แก่รัสเซียก่อน จึงจะเริ่มกระบวนการยุติปัญหาความขัดแย้งของทั้งสองประเทศได้ ล่าสุดอาทีรายงานว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้มีคำสั่งให้ยุติการสู้รบในยูเครนตามรายงานของเครมลิน หลังจากที่สมเด็จพระสังฆราชคิริลทรงได้เรียกร้องให้กองกำลังทั้งสองฝ่ายยุติความขัดแย้งในช่วงเทศกาลคริสต์มาส การสงบศึกจะมีขึ้นตั้งแต่เที่ยงวันของวันศุกร์ที่ หก มกราคม ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคม เมื่อผู้นับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์เฉลิมฉลองวันหยุดตามประเพณี ทำเนียบเครมลินออกแถลงการณ์ว่าเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าพลเมืองจำนวนมากที่นับถือนิกายออร์โธดอกซ์อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีการสู้รบ เราขอเรียกร้องให้ฝ่ายยูเครนประกาศยุติความเป็นปรปักษ์และให้โอกาสพวกเขาเข้าร่วมพิธีในวันคริสต์มาสอีฟและวันคริสต์มาสด้วย